โอ้ยเก่งแต่ปากเหม็นน้ำลายเว้ย
มึงมาดิ
ครับพ่อคุณจริง
เฮ้ยไวเดี๋ยวไอ้ไวไอ้ไว มึงไม่รู้เหรอวะ ว่าศาลาเนี้ยแม่งห้ามตีกัน
ฮะ
รุ่นพี่กูเล่าให้ฟังว่าศาลาเนี้ย เมื่อก่อนน่ะ ถาปากับวิทวาช่วยกันสร้าง เขาเลยตกลงกันว่าที่เนี่ยจะเป็นศาลาสงบศึก ใครมีเรื่องกันที่เนี่ย โดนตัดรุ่น จะไปร้านซีหลอก
กำลังจะไปเหมือนกัน เฮ้ยพวกมึง ไอ้เหี้ยมันมีร้านไอ้นั่นอยู่อะตรงนู้นที่กูอยากกินตอนนั้นไง ตามมา นู่นมันไปโดน
มึงล้างมือยังเนี่ย
เฮ้ยช้าง ช่วยกูดูหน่อยดิว่าศาลาเนี่ย มีสัญญาณเตือนภัยเปล่า
ทำไมวะ
ก็เผื่อมีเสียงดังแล้วมีคนวิ่งหนีเหมือนลูกหมาไง
โอ้ยเก่งแต่ปากเหม็นน้ำลายเว้ย
มึงมาดิ
ครับพ่อคุณจริง
เฮ้ยไวเดี๋ยวไอ้ไวไอ้ไว
มันใช่ไหม
มึงไม่รู้เหรอวะ ว่าศาลาเนี้ยแม่งห้ามตีกัน
ฮะ
รุ่นพี่กูเล่าให้ฟังว่าศาลาเนี้ย เมื่อก่อนน่ะ ถาปากับวิทวาช่วยกันสร้าง เขาเลยตกลงกันว่าที่เนี่ยจะเป็นศาลาสงบศึก ใครมีเรื่องกันที่เนี่ย โดนตัดรุ่น
เฮ้ย นึกว่าถาปัดจะไม่รู้เรื่องนี้ซะแล้ว แบบนี้ค่อยคุยกันง่ายหน่อย
งั้น ต่างคนต่างอยู่นะครับ อย่ามาวุ่นวายกันนะครับ วิศวะ
ครับ ถาปัด
ไป แล้ว ไป
จอกไว้เนี่ย
เฮ้ย
พูดจริงไหมเนี่ย
มึงนี่มันหลอกง่ายเนอะ ดูข้างบนดิ
เรื่องจริงผ่านจอเลยสัตว์
แยก
ที่อะไรมอง
แค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมเธอไม่ใจสั่น